สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่ช่วยแอนนะคะ วันนี้ก็คือจะมาถอดฟันอีกแล้ว โอ้โห จะหลุดมือกดซี่หมดแล้วนะ
อันนี้ฟันอะไรลูกฟันอะไร
กราม
ฟันกรามข้างใน
ค่ะ
โอ้โหนี่ไงเห็นแล้ว ลองโยกให้ดูดิ โยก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  อุ้ย นี่นะเดี๋ยวนะ เออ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 
วันนี้ซึ่ง แม่จะไปเที่ยวด้วยทุกคนแล้วแบบเดี๋ยวมันหลุดเลยตอนนี้ มาวันนี้ก็จะถอดให้ดู
ถอดให้ดูนะครับ
เอาอย่างเงี้ย
ฟันนี้ นี่
ใครหลุด
ไหน ฟันกราม
ง่ายมาก
สุดยอด
เร็วไปปะรู้สึกเร็วมาก
เร็วไหมโอ้โห ง่าย
เลือดออกนิดเดียวอะค่ะ
เออ
รู้สึกมันหล่อไปเลยอะ
นะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ตอนไปเที่ยว
ตอนไปเที่ยวค่ะ เดี๋ยวจะลงคลิปให้
โอเค